ปิดเทอมฤดูหนาวจบลงแล้ว ชีวิตนี้ก็เช่นกัน
โธ่จะอยู่ในสภาพนี้ถึงเมื่อไหร่กันคะเนี่ย งั้นขอเก็บโต๊ะโคทัสึก่อนละกันนะ
ฮะ ฮะ ยักษ์ปาดปีศาจ
พี่ก็มีสิ่งนี้อยู่ไม่ใช่หรอคะ
อ่า นั่นมันของตอนคริสต์มาสอ่ะ
อุตส่าห์ได้มาเป็นของขวัญ เอามาใช้บ้างสิคะ
อืมช่วยไม่ได้นะ ไปก่อนนะ ตอนที่สามสิบเอ็ด มาฮิโร่กับการเปลือยขาทรงเสน่ห์อ้ายหนาวจังอ่ะ เครื่องแบบนักเรียนหญิงช่วงฤดูหนาวก็ใส่กระโปรงแปลกจังเลยฮะ ก็ไม่ได้ช่วยกันหนาวสักนิดเลยอ่ะ รู้สึกถึงความทรมานตอนได้ลองใส่เองนี่แหละ
อะมาฮิโร่จัง รื่นบัดจ้า
เฮ้ใครเดชจังไม่หนาวหรอ
เอ๊ะ อ๋อหมายถึงขาสินะ โคตรหนาวเลยจ้า
เฮ้
เพื่อความสวยเราต้องอดทนเปลือยขาแบบนี้ และเป็นสิทธิพิเศษของสาวม.ปลายด้วยนะ
เอออย่างนี้นี่เองเหรอ เป็นผู้หญิงต้องสตรองเหรอ นับถือเลยแฮะ
แค่มองก็หนาวแล้วเนาะ ฉันคงไม่ไหวแน่นอน หนาวมากจะต้องปล่อยผมเลยล่ะ ผมยาวแบบมาฮิโร่จังเนี่ยน่าจะอุ่นดีนะ
อืมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
เออมาฮิโร่จัง ใช้ผ้าพันคอที่ให้ไปด้วยสินะจ๊ะ ฉันไปเลือกมากับมิฮาริละจ้า
อ๋อ เพราะงี้ถึงเข้าคู่กับโมมิจิสินะ
รู้สึกเขินนิดหน่อยนะ ดีแล้วจ้า เป็นเพื่อนรักกันนี่นา
<laughs> แต่แบบนี้มัน
ว้าว อ๋อ อืมอืมอืมเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
ว่าแล้วจะต้องเป็นแบบนี้นะดีจังเลยนะ อาซาฮิก็อยากใส่เป็นคู่บ้างอะ
อาซาฮิจัง การอยากได้ของเป็นคู่นะ ต้องมีคู่ที่ใส่ด้วยกันนะ เข้าใจไหม
ฮะ
ส่วนใหญ่อาซาฮิก็ไม่ใช่พวกที่ใช้ผ้าพันคอใช่ไหมล่ะ
ก็จริงแหละแต่ว่าไปแล้ว ใส่กางเกงซ้อนก็ยังเหลือส่วนขาอยู่นี่นา เพราะงั้นอาซาฮิถึงได้รู้สึกอบอุ่นตลอดเวลาไงล่ะ วันนี้ฉันก็เลยเปลือยขาได้ทุกวันแหละ
ดูพูดเข้าสิ
ดีจังเลยนะ ดูสิ ของฉันต้องใส่ถุงน่องหนาๆเพื่อให้อุ่นนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเธอเร็ว
ไม่ไม่เห็นสักหน่อย
โธ่ทำอะไรลงไปน่ะ ไม่ค่อยระวังตัวเลยนะ ไม่รู้จัง
เมื่อกี้เผลอหลุดเสียงแปลกๆด้วย หรือมันคือความละอายใจในฐานะเด็กสาวเหรอ ไม่มีทางไม่มีทาง รู้สึกโดนเกินกินไปเยอะเกินไปแล้ว นึกถึงความเป็นผู้ชายเข้าไว้ เปลือยขา เปลือยขานี่แจ่มนะ ขาเปลือยหญิงสาวอันล้ำค่าในฤดูหนาวยังไงล่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่า ไหวไหมอ่ะ เปลือยขามันไม่ดีหรอกนะจ๊ะ
เฮ้
ถ้าปล่อยให้ขาเย็นคงไม่ดีต่อร่างกายนะ แล้วการที่ขาเริ่มมีไขมันน่ะ เป็นเพราะเวลาที่อุณหภูมิต่ำร่างกายจะเริ่มสะสมไขมันจ้ะ เฮ้
ถ้าเปลือยตรงไหนตรงนั้นจะเริ่มสะสมไขมันสินะ ก็แปลว่ามียศจัง โนบาเป็นประจำ
ไม่ใช่ย่ะ เออเออบอกว่าไม่ใช่ไง บอกว่าไม่ได้เปลือยไงเล่า
ใจเย็นก่อนมิโยจัง หน้าอกงั้นเหรอ ห้องของมาฮิโร่ นานๆทีมาส่องดูหนังสือโป๊ยังไงเรื่องหน้าอกก็แจ่มสุดๆแล้วล่ะ ฉันจะใช้หน้าอกมาทำให้ตัวตนที่แท้จริงกลับคืนมาให้ได้ แต่จะทำยังไงให้ฉันมีหน้าอกแบบมิโยจังได้นะ ทั้งๆที่นวดเป็นประจำแท้ๆ
เวลาอุณหภูมิต่ำร่างกายจะเริ่มสะสมไขมันจ้ะ
เช้าวันถัดมา
พี่คะ ตื่นได้แล้วโถจะทำตัวเหมือนปิดเทอมไปถึงไหนจะจะหนาว
อะเออ
อะเออพี่คะ
เออ
โธ่ตั้งใจป่วยเพื่อหยุดเรียนสินะคะ
ช่วยจัดฉากว่าเป็นอย่างนั้นทีนะ <coughs> จบจ้า สรุปสั้นๆตอนที่แล้วมาฮิโร่เป็นหวัด
ดูเหมือนจะไม่หายง่ายด้วยฮะ
ไม่อยากเชื่อเลย
มีอาการอย่างอื่นไหมอ่ะ
น้ำมูกไหล แล้วก็เจ็บคอนิดหน่อยด้วยนะแล้วก็ตั้งแต่เมื่อกี้แถวด้านล่างท้องรู้สึกอึดอัด
ขอคำดูอาการหน่อยนะ เออ
ตอนที่สามสิบสองมาฮิโร่กับการกลับมาของสิ่งนั้น
ได้สัมผัสอีกครั้งจนได้ เจ้านุ่มนิ่มของพี่อะ
โอ้ความรู้สึกดีบันคู่หูที่รักไม่ได้เจอกันนานเลยนะน้อง
แปลกจังยาหมดฤทธิ์ไวไปนะผลจากเป็นหวัดหรือเปล่าอะ
เฮ้เรื่องนั้นช่างมันเถอะตอนนี้เพื่อนร่วมสงครามสุดที่รักได้กลับมาแล้วอ้า
พพี่คะ
รู้สึกไม่ค่อยดีเลย
โธ่อย่าพูดเรื่องบ้าๆแบบนั้นสิคะพักผ่อนได้แล้ว
โอ้
ก่อนอื่นต้องนอนพักเยอะๆตอนนี้พยายามให้หายไข้ก่อนนะคะร่างกายเป็นยังไงไม่ทราบอาการเลยอะ
อะไรน่ะน่ากลัว
หนูจะกลับห้องนะคะถ้ามีอะไรเรียกนะ
ได้เลยไม่ไหวเลยเฮ้ยไม่ได้เป็นหวัดนานแล้วด้วย ทั้งทั้งที่ตั้งใจจะเพิ่มขนาดหน้าอกสักหน่อย เหมือนคนบ้าเลยให้เรา เป็นห่วงร่างกายด้วยสิรักษาตัวให้หายก่อนละกัน ตอนเย็น ว้ายนอนเต็มอิ่มเลยอะอาการคงดีขึ้นบ้างแล้วล่ะโอเค รูปลักษณ์ภายนอกยังไม่เปลี่ยน เหมือนจะมีอะไรมาส่งนะมิฮาริมีแขกมาหาน่ะไหนบอกว่าจะอยู่ที่ห้องไงเราทิ้งคนไข้ไว้คนเดียวได้ไงเนี่ยค่ะค่ะ
มาฮิโร่จัง
ค่ะ
ไม่ได้นะต้องนอน
เอ๊ะ เป็นห่วงแทบแย่เลยแน่
มาฮิโร่จังร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงด้วยสิ
อ๋อเคยจัดฉากไว้อย่างนั้นนี่นะรู้สึกทำเรื่องไม่ดีไปแล้วสิ ขอบคุณที่มาเยี่ยมไข้นะ
อยากได้อะไรก็บอกนะ
ก็คือ จากใจเลยตอนนี้อยากให้กลับไปซ่าระแวงช่วงตรงหว่างขาอยู่ นี่เดี๋ยวพวกเธอก็ติดไข้หรอกนะ
เธอหน้าไม่ต้องเกรงใจหรอกจริงสิเดี๋ยวเช็ดตัวให้นะ
ฮะแย่แล้วสิ ไม่ต้องหลอกเหงื่อยังไม่ออกสักหน่อย
จะเป็นอย่างนั้นได้ไง เช็ดตัวแล้วจะรู้สึกดีขึ้นนะ
อาซาฮิไปเอาน้ำอุ่นมาให้แล้วนะ ไม่เอาฉันอายนะ
สบายใจได้แค่หลังเอง
ไม่ฟังเลย ช่วยไม่ได้คงต้องยอมให้เช็ดหลังถึงจะพอใจแหละ ต้องปกป้องช่วงร่างสุดชีวิต เอาน้ำอุ่นมาแล้วนะ
อาซาฮิระวังเท้า
อะ ว้า
แย่แล้วต้องรีบเปลี่ยนชุดแล้วล่ะรีบถอดเลย
ว้าไม่ได้นะอะอะจบตำนานแค่นี้แน่ ฮะโล่งเชียว ฮะโล่งเหรอ เออ ไม่มีรอตายแล้วเราเฮ้ย
หืมแต่ตื่นอะไรกันน่ะ
ฮะมิฮาริหายไปไหนมาเนี่ย
ก็ออกไปซื้ออาหารเย็นให้ไง ขอบคุณที่มาเยี่ยมไข้นะ แล้วเจอกันที่โรงเรียน
ขอโทษนะมาฮิรงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ร้ายแรงสักหน่อยใช่แล้วไม่มีอะไรเฮ้
แต่มันแปลกนะ การที่ฤทธิ์ของยามันลดลงเนี่ย คงต้องตรวจสอบแล้วล่ะ พี่ช่วยเป็นหวัดอีกรอบได้ไหมคะ
เธอเนี่ยเพื่อการวิจัยไม่มีปาณีเลยนะ พอเรื่องนั้นยังไงล่ะ เวลาที่รู้สึกว่าชีวิตเกิดวิกฤตสัญชาตญาณของผู้ชายมันจะตื่นขึ้นน่ะ ลองคิดดูสิพอเราเหนื่อยร่างกายมันก็จะไม่กระฉับกระเฉงใช่ไหมล่ะ
เออยังไงเหรอคะ
อ่าก็แบบว่าเออเรื่องนี้ผู้หญิงคงไม่รู้สินะ
เออไอ้พูดจาลามกอ่ะ
แอะจบจ้า